มาเบิ่งจ้ะพี่น้องกะทิชาวเกาะมีบ่อยู่บ้านเฮาเป็นจั่งซี้บ่อันนี้เอามาต้มเองเด้มันเป็นครีมแหมจ้านี่มันเป็นครีมแบบนี้เลย มันเป็นครีมมาในกระป๋องเลยที่แรกว่ามันเป็นอีหยังมันคือมันเสียบอเลยมันอ่านดูมันเป็น coconut cream นะไม่ใช่ coconut milk มันเป็นครีมปาดออกจังไดกับเบิ่งหันกับ ได้ปาดใหญ่ปาดน้อยๆว่ามันสิเป็นคือน้ำมันก็บ่เป็นจ้ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะได้ไหมเนาะ โอ้เดี๋ยวมาเบิ่งกันบวดมันม่วงจ้าเดี๋ยวรอชมกันจ้า เป็นครีมเซยแหม อันนี้ใส่ไปครึ่งกระป๋องนะจ๊ะ มาจ้าเดี๋ยวจะทำมันม่วงกันเนาะ ขั้นตอนแรกก็ปอกเปลือกก่อน ปอกเปลือกมันม่วง มันเขากำ เอาคือแข็งแท้นี่ <laughs> ลองใส่มีดปอกกันนะ มีดปอกดูซิมันจะได้ไหม ตัวนี้จะคมอันนี้เอามาจากเมืองไทยเนาะ เอามาจากเมืองไทยซื้อทุกบะอย่าง20ซื้อทุกอย่าง20อุ้ยได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ไหมคะ นาอยู่โคโมอิตาลีนะใกล้โรงพยาบาล2 กิโลเมตร2 โลเมตร2 ครึ่งนี่แหละ ต้มกะทิไว้แล้ว บัดนี้ก็รอมันม่วงลงจ้ะ มันเขากำ ซื้อมาร้านจีนหัวนี่2 ยูโรจ้ะถ้าบ้านเราก็ประมาณ70-80นี่แหละ2 ยูโรกว่า เอา มีดบ่คมหรือจังไดนี่ฮะมีดบ่คมบัดปาดมือผัดเลือดออกเด้ โหดูดิมันม่วงมันม่วง นี่จ้าหม้อเฮา ดูน้ำเดือดปุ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 ด โอ้ยไผสิถือกล้องให้ละบาดที่นี่ <laughs> โอเค อุ้ยสวยสวยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวรอ มันสุกกะใส่ได้เลย ถ้าไม่มันเราก็ใส่กะทิอีก โอ้ย สวยงามค่ะ มาจ้าที่นี้จะทำบัวลอยมันม่วงเนาะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะจ๊ะ ข้าวเหนียวสีเขียวนะจ๊ะที่นี่เนาะ จะเป็นข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวสีเขียว ใส่แป้งลงไป พอประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะ ราวๆนี้นะคะ พอแค่มันปั้นเป็นขึ้นรูปได้ก็พอแล้วค่ะ มันม่วงนี่เขาก็จะมีความหวานอยู่แล้วนิดๆเนาะ ความหวานความมันนิดๆค่ะ พอปั้นได้ที่แล้วเนาะ เราก็ลองดูอย่าเพิ่งเติมน้ำนะคะ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องเติมอะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่แป้งเยอะไง เราอยากจะให้ มันเป็น เนื้อ คือเน้นๆน่ะ คือไม่ต้องแป้งเยอะ คือเอาแป้งใส่นี่แค่อยากให้เขาขึ้นรูปเป็นรูปบัวลอยเฉยๆเนาะ หรือใครอยากจะทำปลากริมก็ตัดได้เลยอะไรเงี้ย พอได้ขนาดนี้แล้วนี่ใครอยากจะใส่น้ำก็ใส่ได้ค่ะ แต่นาว่านาจะไม่ใส่นะ เดี๋ยวนวดไปอีกสักพักหนึ่งเขาก็จะได้ที่ ที่ไม่ติดมือ ที่ไม่ติดมือจะพอดี ใครอยากจะทำปลากริมก็ทำตอนนี้เลยเนาะ มันจะพุยไปว่าสิบ่ใส่น้ำก็สิได้ใส่คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่จักหน่อย เพราะมันปั้นได้1ช้อนชา พอมันจับตัวได้เป็นก้อนเฉยๆอ่ะ มันจะหนืดไปไงเมื่อกี้มันจะฝืดไปเนาะ เนี่ยเห็นไหมใส่น้ำเข้าไปนิดหนึ่งก็คือได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วคือไม่ติด อย่ามาถามว่า <laughs> ใส่อะไรไปเท่าไหร่ ไม่แน่ใจค่ะ ใส่ตามความคิดความรู้สึก เพราะว่านาทำมันด้วยหัวใจบุ้ย <laughs> เนี่ยค่ะ เราก็ได้ประมาณนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปปั้นบัวลอยเป็นบัวลอยกันลง ไอ้นี่เลย โรยแป้งนวลก่อน มันจะได้ไม่ติดกันเนาะ ได้แล้ว ให้ลูกน้อยหลายบ่แซ่บเด้ มันม่วงอ่ะ ต้องทำลูกโตๆหน่อย นี่ประมาณนี้เนาะ เราก็จะได้เนื้อสัมผัสของมันม่วงด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำให้มันเหนียวเกินไปไง เราเอาแค่มันเป็นรูปเป็นร่างเฉยๆ ความจริงก็ต้องใส่แป้งเพิ่มอีกนะเนี่ย แต่ว่านาไม่ใส่ค่ะ นาไม่ชอบเนาะ แล้วใครอยากจะใส่แป้ง อีกก็ใส่เนาะ ขนาดบัวลอยเขายังใส่แป้งเน้นๆทั้งหมดเลย บัวลอยไอ้ขาวๆอ่ะ แต่นี้เราแค่จะใส่ให้มันขึ้นรูปแค่นั้นเองไง แค่จะให้มันเป็นรูปบัวลอยอะเนาะ หรือใครจะทำเป็นปลากริมเนาะ ปลากริมก็ม้วนๆๆก็ตัดได้เลยนะ เป็นเส้นเหมือนข้าวหลามตัดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่เนาะ หรือก็จะมีอีกขนมนะ ขนมโคน้ำกะทิเนาะ ขนมโคน้ำกะทิของไทยเนาะ ก็จะ เป็นไส้ขนมเทียน แล้วก็จะเป็นเหมือนแป้งบัวลอยใช้แป้งอันเดียวกันเลยค่ะ เหมือนกับพวกขนมต้มอะไรเงี้ยเหมือนกันค่ะ ใช้แป้งอันเดียวกันนี่แหละที่นาเคยทำเนาะ แต่ถ้าฝั่งปากใต้เขาจะเป็นขนมโคเขาจะไม่ใช่น้ำกะทิเนาะ เขาจะเหมือนขนมต้มเลยนะ ขนมโค ของปากใต้ค่ะ เห็นเพื่อนเคยทำเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ปั้นๆกันไป อย่างนี้แหละกว่าจะเสร็จเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่หม้อกันเลยค่ะ เดี๋ยวเสร็จนี่เอาไปใส่หม้อกันจ้า นุ่มนวล เดี๋ยวเอาไปใส่หม้อกันจ้า
เรียบร้อยแล้วค่ะ มันม่วงของเรา บัวลอยมันม่วงนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงตรงนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ